นะครับนี่คือ เส้นเพชรเกษม ออกขา ออกนอกไปนครปฐมนี่คือน้ำขึ้นมาบนฟุตบาทแล้วนะครับ อยู่ในระดับตรงนี้ตรงยูเทิร์น อีกประมาณ 400 ถึง 500 เมตรข้างหน้าก็จะเป็นซุ้มประตูของกรุงเทพนะครับ รถติดอย่างมากอาการสาหัสสุดๆ นี่คืออ้าวไปไหนอ่ะพี่แอมอ๋อแมวกลับเหรอ เมื่อกี้เจอญาติครับ นี่คือถ้าเรียกกันประสบการณ์สำหรับชาวกรุงเทพเขาโดนกันแค่
โหน้ำ นู่นอ่ะน้ำมันหลากไปฝั่ง
เขาเรียกกันแค่ว่านี่คือแค่ระดับป.1 แค่ระดับป.1 ครับแต่ไม่เหมือนพวกอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิษณุโลกที่เขาโดนกันระดับป.5 ถึงป.6 เรายังน้อยครับ ถ้าเราไม่สู้ แล้วถ้าเจอภัยพิบัติที่มากกว่านี้เราจะอยู่ได้ไง ฝึกไว้ฝึกไว้ สถานการณ์ล่าสุดครับ ขับขี่โดยฮิชะ
เอาอยู่
รายงานโดย DSpinHEAD
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่